สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องใยไหมภาพปัจจุบันน่ารักมาก ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงที่น่ารักและเก่งตั้งแต่ยังเด็กเลยครับสำหรับน้องใยไหมชินารดีที่มีชื่อเสียงโด่งดังจนเป็นที่รู้จักจากโฆษณาทีวีซีเบบี้ไมครีมอาบน้ำและละครโทรทัศน์เรื่องลิขิตเสน่หารับบทเป็นไข่ตุ๋นและละครวาสนารักรับบทเป็นจินตนารุ่นลูกตอนเด็กจนทำให้น้องใยไหมมีงานในวงการบันเทิงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและยังได้พัฒนาฝีมือในงานละครรวมถึงภาพยนตร์ในอีกหลายๆเรื่องแถมรางวัลการประกวดในเวทีต่างๆเจ้าตัวก็คว้ารางวัลชนะเลิศมาหลายรางวัลด้วยเรียกว่าเป็นสาวน้อยที่มีความสามารถและเก่งจริงๆครับและปัจจุบันก็ต้องบอกเลยว่าน้องใยไหมนั้นเริ่มที่จะฉายแววความสวยเพิ่มมากขึ้นทุกวันทั้งโครงหน้ารูปร่างผิวพรรณก็เป๊ะสุดๆซึ่งถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของน้องใยไหมก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวมักจะออกมาอัปเดตภาพความน่ารักสดใสให้พี่ๆแฟนคลับได้ชมกันอยู่เสมอแถมหนุ่มๆหลายคนยังเข้ามากดไลค์กดหัวใจคอมเมนต์ขายขนมจีบให้กับน้องใยไหมกันเพียบเผลอๆอีกหน่อยสงสัยว่าคุณพ่อของน้องคงจะต้องรีบไว้หนวดเป็นการด่วนเลยล่ะครับเพราะดูเหมือนว่าน้องใยไหมนั้นจะมีหนุ่มๆเรียงคิวมาอยู่ไม่น้อยต้องบอกเลยว่าน้องใยไหมเป็นนักแสดงเด็กที่มีความสามารถครบเครื่องจริงๆครับเชื่อว่าในอนาคตแฟนๆของน้องคงจะต้องได้เห็นบทบาทนางเอกแห่งวงการบันเทิงอย่างแน่นอนเลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ